แบรนด์สกินแคร์ที่ช่วยดูแลผิวหน้าของคนไทยมาเป็นระยะเวลานานและไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Smooth E นั่นเองค่ะอย่างเจลแต้มสิวหลอดนี้ก็สามารถเข้าจัดการปัญหาสิวได้หลากหลาย รวมถึงปัญหาสิวอักเสบระยะเริ่มต้น นอกจากนี้ยังมีสารซาลิซิลิกที่ช่วยลดรอยแดงของสิวได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ คลินิกรักษาสิวพรเกษมคลินิกก็ไม่พลาดที่จะมีโปรแกรมดูแลสิวอุดตัน อย่างโปรแกรมเลเซอร์สิวอุดตันของพรเกษมคลินิกนั้นจะเป็นแบบ Company 2เลเซอร์ซึ่งมีส่วนช่วยในการเปิดหัวสิวที่อุดตันใต้ชั้นผิวให้หลุดออกได้ง่ายและเจ็บน้อยที่สุด และถ้าหากเราต้องการรับรักษาด้านอื่นๆ ทางคลินิกก็มีโปรแกรมอีกมากมายให้เลือกค่ะ ตรวจสอบบริการอื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ ถือเป็นแบรนด์ที่เภสัชกรมักแนะนำเลยทีเดียวกับ Acne-Aid เพราะมีคุณสมบัติใกล้เคียงยาจึงช่วยป้องกันและรักษาสิวได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังไม่มีสารที่ก่อให้เกิดการระคายเคือง คนผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัย ใครที่ต้องการโฟมล้างหน้าที่ดูแลปัญหาสิวโดยตรง ขอแนะนำเป็นแบรนด์นี้เลยค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ การล้างหน้าเพียงอย่างเดียวอาจทำความสะอาดได้ไม่หมด ดังนั้นการใช้โทนเนอร์ประกอบด้วยจะช่วยเอาสิ่งตกค้างบนใบหน้าไปได้ อย่างโทนเนอร์ของ Kiehl's ตัวนี้ถือเป็น signature เลยโดยใช้สารสกัดจากดอกคาเลดูลาที่มีความอ่อนโยน ช่วยดูแลผิวหน้าให้ชุ่มชื้นและรูขุมขนกระชับขึ้น ลดโอกาสการเกิดสิวอุดตันได้ค่ะ ตรวจสอบผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้จากบทความด้านล่างนี้ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด